โอเคมาถึงเรื่องนี้ดีกว่า
จ้า
เรื่องนี้อย่างน้อยๆก็คือพอให้ชื่นหัวใจขึ้นมา
ครับ
เมื่อคืนนี้ซีรีส์บางกอกคณิกานะคะ เรียกได้ว่าประกาศชัยชนะก้าวแรกเลย ถึงการเรียกร้องสิทธิของความเป็นคนเลยนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะกุหลาบเนี่ยพยายามฆ่าพญาจรันใช่ไหม
ครับ
พญาจรันดันไม่ตายจรันฆ่าไม่ตายพญาจรันฆ่าไม่ตาย
ครับ
แต่แม่ราตรีเข้ามาช่วยปุ๊บแล้วเป็นยังไง ดันนี่ถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆาตกรรม คือเรียกได้ว่าไม่ต้องสงสัยล่ะ สมัยนั้นก็คือเขายัดข้อหาให้แม่ราตรีซึ่งเป็นหลี่ไปเลยว่าเนี่ยฆ่าเนี่ยเห็นไหมฆ่าคนใช้เพราะว่ามีดอันเนี้ยคือเป็นมีดของแม่ราตรี
แล้วยุคนั้นน่ะไม่มีนิติวิทยาศาสตร์
ใช่
ไม่มีหมอหมูอย่างนี้
ไม่ มีกล้องวงจรปิด
เออ
ที่จะมาจับภาพมันพิสูจน์ยากและที่สำคัญนุ้ยก็เพิ่งรู้จริงๆนะ
ฮะ
เรานุ้ยเรียนประวัติศาสตร์ไทยนะ
ค่ะ
เพิ่งรู้ว่ามีกฎหมายห้ามคน 33 จำพวก
อืม
มาเป็นพยาน
อืม
เฮ้ยนุ้ยก็เพิ่งรู้ตก
เราก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ไม่เมื่อคืนดูละครได้ความรู้นะ
ได้ความรู้เลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทีมเขียนบทเองหรือว่าผู้กำกับเองเนี่ยจริง ๆ แล้วคืออยากที่จะสอดแทรกหน้าประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยเข้าไปว่าโอ้โหในสมัยนั้นเนี่ยนะถ้าไม่มีการเลิกทาสเนี่ยนะหรือว่าไม่มีการแบบเรียกร้องหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายเนี่ยนะ
ครับ
คือบางชีวิตบางชีวิตที่เกิดมาก็ไม่ได้มีค่าถูกเรียกว่าคนด้วยซ้ำคุณผู้ชม เพราะคน 33 จำพวกนี้เนี่ยนะคะเขาถูกมองคืออย่างมีบทหนึ่งที่ณเทพพูดอะบันเดาะเนี่ยก็คือแบบอ๋อฆ่าบันเดาะก็เหมือนฆ่าขออนุญาตนะ หมาตัวหนึ่งอย่างเงี้ยโหคือไม่มีความเป็นคนเลยเหรอ
คือซีรีส์เหมือนพาเราย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นที่แน่นอนพวกเราเกิดไม่ทันแล้วเราไม่เคยรู้ว่ากว่าวิวัฒนาการมันจะมาถึงความพยายามที่จะเท่าเทียมกันในวันนี้ที่มันยังไม่เกิด 100%เนี่ยเราผ่านวิวัฒนาการทางสังคมอะไรมาบ้าง
ใช่ แล้วก็เนี่ยทั้งโสเภณีรวมถึงบันดอกก็คือขออนุญาตนะคะ LGBTQ เนี่ยนะคะ รวมอยู่ในบุคคล 33 จำพวกที่ถ้าใครโดนป้ายความผิด ก็คือผิดไปเลยอ่ะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นพยาน แล้วนี่เป็นการร่วมแรงร่วมใจของรี
ของรีสองรี
ทุกรี
ทุกรี
ในแคว้นพระนคร
ทุกซ่องทีเดียว
ทุกเพื่ออะไร เฮ้ยเขาเรียกร้องความเป็นคนเนอะแล้ววันนี้นุ้ยก็เลยขออนุญาตไปถามพี่เกดผู้เขียนบทถามพี่สันนิดนึงถึงการทำเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์สอดแทรกเข้ามาในซีรีส์บางกอกคณิกานี้ค่ะ
All free men are equal before the law. อิสระชนทั้งหลายย่อมเท่าเทียมกัน
คำว่าหลีก็ยังคงติดตัวพวกมึงไปจนวันตาย
ชีวิตดีอย่างพวกมึงเนี่ย ตายไปก็แค่ฝันไม่มีใครสนใจพวกมึง
กฎหมายระบุว่าปีคือหญิงชั่ว เข้าข่ายบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม 33 ประเภท ไม่สามารถเป็นพยานในศาลได้
ไม่มีใครเขาฟังคำพูดของพวกมึงหรอกอีโง่
อันนี้เป็นบันทึกที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ที่ค้นมาเป็นข้อมูลของกฎหมายตาสามดวงที่ห้ามไม่ให้คน 33 จำพวกขึ้นเป็นพยานในศาลหนึ่งในจำพวกนั้นก็คือโสเภณีไม่ว่าคุณจะทำผิดทำถูกหรืออะไรคุณขึ้นเป็นพยานในศาลไม่ได้คุณไปเห็นอะไรมาคุณไม่สามารถเอาโสเภณีขึ้นเป็นพยานในศาลได้ไม่มีใครมองว่าเราเป็นคน
ประกอบกับในเรื่องมันยังมีคำเรื่องการค้าทาสอยู่ด้วยประเทศไทยยังมีทาสอยู่พอโสเภณีว่าต่ำแล้วบวกความเป็นทาสเข้าไปอีกมันเลยยิ่งต่ำเข้าไป
จำใส่กระโหลกเอาไว้นะว่าพวกมึงเป็นทาสของกู
สิ่งที่ตัวละคร3ตัวนี้มันอยากได้และมันพยายามต่อสู้ก็คือความเท่าเทียมในความเป็นมนุษย์
คนดูคงรับรู้ได้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยว่าแบบสังคมที่มันห้อมล้อมตัวละครทั้ง3ตัวเลยมันค่อนข้างโหดร้าย
มันเหมือนไม่ได้ถูก treat ว่าเป็นมนุษย์ที่เท่ากันด้วยซ้ำเลยแล้วก็ว่ายิ่งไปกว่านั้นอ่ะมันไม่ได้พูดแค่เรื่องโสเภณีมันยังไปพูดถึงบันดามันมีตัวละครที่เป็นแบบก็ถ้าสมมติปัจจุบันคือ LGBTQ
ถึงกูจะฆ่าบันดออย่างมึงก็เทียบเท่ากับฆ่าหมาขี้เรื้อนตัวนึงเท่านั้น
มันผิดเพศแต่มันก็เป็นคนและมันเป็นคนดีกว่ามึงด้วยซ้ำ
เอาจริงๆแล้วด้วยความที่เราก็เป็น LGBTQ ในเรื่องสมัยก่อนสิทธิในบันดอหรือว่าอะไรต่างๆถูกด้อยค่าสิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือความบั่นทอนเฮ้ยกลุ่มคนพวกนี้ไม่มีสิทธิ์มีเสียงที่จะเป็นพยานเห็นแล้วก็แบบ ก็ตกใจเหมือนกันแหละเซอร์ไพรส์พอได้ยินเรื่องแล้วก็แบบโอ้ขนาดนี้เลยเหรอ ลี หญิงแพทย์สยา บันดอ คนพิการ ขอทาน ช่างเกือก คนประมงเพชฌฆาตไม่มีสิทธิ์เป็นพยานในศาล กฎหมายแบบนี้ควรมีจริงเหรอ
พี่เลยรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เห็นภาพมากอะว่าแบบทำไมวะแล้วทำยังไงที่ตัวเองจะขึ้นไปอยู่ไม่ต้องมากกว่าคนอื่นหรอกแค่ใช้ชีวิตเท่าคนธรรมดาจะทำได้ไหม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่น่าพูดให้สังคมได้ยินเราก็แค่อยากบอกให้เขาฟัง คนเหล่านี้บ้างแล้วเราก็เห็นว่าเขาเป็นคนเหมือนกับเราเท่านั้นเองครับ
กูจะทำให้ทุกคนเห็นว่าหลีโง่ๆอย่างกูเนี่ย ก็มีมือมีตีน กูมีปากกูมีหัวใจกูมีความรู้สึก
เป็นยังไงล่ะอย่าลืมนะคุณผู้ชม เหลือ2ตอนสุดท้ายแล้วนะกับซีรีส์บางกอกคณิกานะคะวันพุธและพฤหัสหน้าห้ามพลาดนะคะ สองทุ่มครึ่งดูทางเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน31และเวอร์ชัน uncut นะคะทางแอป oneD นั่นเองค่ะ